59.8
รู้สึกว่าเหม็นคลัตช์มาก มาแล้ว อันนี้เป็นรุ่น One Make Race นะฮะมันดูเหมือนจะ
ถ้าจะให้ปลอดภัยต้องลงไปวิ่ง58
มันดูเหมือนจะ ไม่เร็วนะแต่ว่าพอเรามาเห็นของจริงเนี่ยค่อนข้างเร็วเลยนะ มาดูตรงนี้
ดูครับเบียดกันอยู่
เราไปตรงอื่นดีกว่า
พ่อ
นะ
อะไรอยู่ครับ
เข้าสวยมากคันนี้ มินรู้สึกว่าได้กลิ่นคลัตช์กับกลิ่นยางค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่านี่เป็นรถ ใช้เกียร์นะครับผม เป็นเกียร์แมนนวลนั่นเอง เอาละ เราไปตรงอื่นดีกว่าแล้วตรงโค้งนี่อันตรายครับผม เสียหลักขึ้นมาปุ้งปั้งนี่ซวยนะ เราไปต่อดีกว่า
33ครับคันนี้โสพล ไม่ใช่โสพล36 33นั้นนุสรีเจ้วงครับ
ยืนตรงนี้ดีกว่า นี่ออกโค้งไป
44คือใครฮะ
44ครับ
อรุณพงศ์ครับออส
ออส
สวย
อ้าวใครขึ้นมาครับภวิทย์ครับ
ใคร
ภวิทย์วรพิรุณครับ
มาแล้ว
ขึ้นมาอันดับ2ครับ59.3
ต่อแต่ละ
มีป่าใจเลนนะไอ้ลุงไปเล่นน้ำด้วยฮะในป่าใจเลนนี่มีทางเดินด้วยนะ สำหรับคนที่มาดูปีหน้านี่เข้าไป ปูเสื่อนอนได้แต่ว่าต้องระวังงูเหลือมหน่อยอะงูเหลือมเยอะตรงนี้ บรรยากาศคนก็
3น่าจะไปพลาด
นี่มีใส่หน้ากากกันทุกคนนะผม
อาศัยตัว
เดี๋ยวนี้ต้องใส่หน้ากากเข้า
ในแต่ละ section เข้ามาคาดเดาเวลา
ถูกต้องครับ
ของนักแข่ง
เดี๋ยวเรารอดูรุ่นดีเซลอะอันนี้เป็นการ qualifying นะครับผมก็คือ จับเวลาออกสตาร์ทในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ
คาดเดาได้
นี่ เมื่อตะกี้ก็ไปเล่นAll New Supra Simulator ก็ถือว่าโอเคแจ่มเลยครับสนุกมาก แต่ว่าพอไปกับไอในเป็นโมเดลยาริสนี่รู้สึกว่ารถพังกับเครื่องระเบิด อันนี้ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่าไอ้ Vios One Make Race นี่มันเป็นเครื่องเทอร์โบหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้มีอะไรนะ อยากให้สะพานหินนี่มีการแข่งมอเตอร์ไซค์พวกรถบิ๊กไบค์บ้างนะผมว่าน่าจะสนุกเหมือนกันนะ โอ้วันนี้ น้ำทะเลขึ้นเต็มเลย น่าจะ หมดเวลา qualify แล้วครับเพราะว่าแต่ละคันนี้ ลดความเร็วลงแล้ว เรามาดูตรงโค้งนี้ฮะรู้สึกว่ามีการ change เกียร์ที่ สุดยอดมากตรงนี้50 เมตรก่อนเข้าโค้งหนึ่งเดี๋ยวเรามารอดู อีกประมาณ3 นาทีสำหรับการ qualify โอ้ยเกือบไปฮะ โอ้โหสุดยอดมากครับนะ เนี่ยดูโอ้โห สุดยอดนะ ถือว่าสไลด์ ไปทั้งคันเลยทีเดียวนะ ก็จุดเบรกรู้สึกว่าจะก่อน50นะ จุดเชนจุดเบรกนี่ประมาณก่อนระหว่าง50กับ100นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นี่เสียงท่อก็ไม่ได้ดังมากมายนะครับ ไม่ปิดปาดเหมือนพวก รถแดร็กนะครับผม